สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแฟนคลับให้กำลังใจปอ อรรณพเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจกับชาวโซเชียลเป็นอย่างมากซึ่งก่อนหน้านี้หากใครที่ติดตามเรื่องราวของนักร้องหนุ่มปอ อรรณพและแพท ณปภาก็จะเห็นว่าด้านหนุ่มปอหยอดขนมจีบไม่น้อยหลังเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดนำข้อมูลออกมาเผยว่าคู่นี้ยังไงจากนั้นก็มีข่าวออกมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องแฟนคลับหลายคนก็ลุ้นว่าคู่นี้จะยังไงกันแน่ล่าสุดเมื่อไม่นานที่ผ่านมาสาวแพท ณปภาก็ได้มีกระแสข่าวกับนายตำรวจหนุ่มที่ตามจีบอย่างหนักจนสุดท้ายหอบดอกไม้ช่อโตให้กันล่าสุดเมื่อคืนนี้แพท ณปภาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอพร้อมโมเมนต์ดินเนอร์ใต้แสงจันทร์สุดโรแมนติกพร้อมกับวิดีโอที่มีแฟนหนุ่มกำลังหยอกล้อกับบุตรชายของตนขณะเดียวกันฝ่ายชายก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมของเขาเช่นกันซึ่งเป็นภาพที่หวานออกสื่อกันอย่างชวนเขินพร้อมโอบเอวกันในบรรยากาศสุดโรแมนติกงานนี้แฟนคลับของหนุ่มปอก็พร้อมใจกันคอมเมนต์อีโมจิแบบรัวๆใน ไอ จีส่วนตัวบางคนก็บอกว่ารออย่าได้แคร์ขออนุญาตมาติดตามน้องปอค่ะน้องน่ารักมากจริงๆ เอฟ ซี แพทปอชอบความคิดในการวางตัวของน้องคือดีขอให้รักษาเอาไว้นะคะอย่าได้สนประเด็นใดๆก้าวเดินอย่างสง่างามค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆอย่าได้แคร์ค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ